สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องPikPuRIV ทู วันนี้เสนอช่วงครัวปุรัน วันนี้มีเมนูอะไรเอ่ย ทอดมัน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 นี่
แม่น้ำแค่แค่นี้พอ
อีกนิดนึง
เออเนี้ยพอยัง
นี่ ไม่รู้ว่าแฟนเราซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ แต่แต่ก่อนเราจำได้เราซื้อมาสี่สิบห้าบาทครึ่งโลถ้าเราจำไม่ผิดนะ
น้ำน้องดังมาพี่อาบน้ำให้ไหม
ตอนนี้เราทำ นี้เรากินกันเองนะเราไม่ได้ใส่ถุงมือแต่เพิ่งดราม่ากันนะทุกคน เราไม่ได้มีอาชีพเป็นอะไรล้างมือกัน โอ้ยล้างก็แรงเกิน ล้างมือเพื่อไม่ให้ทอดมันมันติด แม่ทอดมันให้พี่คิวพี่ข้าวเมาอยู่ เดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเสร็จแล้วนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะบ๊ายบาย อันนี้คือที่ทอดเสร็จแล้วนะทุกคน อันนี้ก็กระทะที่สองที่กำลังทอดอยู่ใกล้เสร็จแล้ว นี่ เอาเมนูมายั่วตอนเย็น <laughs> โอ้ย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 โอเค โอเคไปแล้วบ๊ายบาย